สวัสดีครับ สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ ผมมีหวยฮานอยพิเศษ งวดประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2564 ได้มีเลขสูตรนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย สรุปเลขเด่นให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ในการหาซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสรุปเลขเด่น หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยพิเศษ จับคู่เด่น 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษงวดประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2564 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวครับ ออก 8056 ครับ 8056 เลขท้าย 3 ตัวบน 056 เลขท้าย 2 ตัวบน 56 เลขท้าย 2 ตัวล่าง 55 ครับ นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษเลขท้าย 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่างครับ ในเลขท้าย 2 ตัวบนนะครับ เป็นเลขที่ซ้ำงวดมาในงวดของวันที่ 12 ครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างงวดวันที่ 12 ออก 65 ครับ 5 ยังอยู่ครับ 5 ยังอยู่เช่นเดิมครับ ในงวดนี้มาเป็นเลขเบิ้ล 55 ครับ 2 ตัวล่างครับ ส่วน 65 ขึ้นเลขท้าย 2 ตัวบนครับ เป็น 56 ครับ นี่คือ การออกสลากครับหวยฮานอยค่อนข้างที่จะออกตัวซ้ำเลขเดิมบ่อยนะครับ ซ้ำเลขเดิมบ่อยหรือก็เป็นเลขเบิ้ลนะครับ ไม่ซ้ำเลขเดิมก็เป็นเลขเบิ้ลนะครับ อยู่เช่นนี้นะครับ การคำนวณสูตรในคลิปนี้ผมได้หาวิธีการคำนวณเพื่อให้สมาชิกเป็นแนวทางนะครับ มาดูสรุปเลขเด่นประจำหลักครับ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยครับ จากการนำเลขท้าย 3 ตัวนะครับหวยฮานอยพิเศษครับ ซึ่งออก 056 ครับ หลักร้อยคือเลข 0 หลัก 10 คือเลข 5 หลักหน่วยคือเลข 6 ครับ ผมนำเลข 0 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวครับ 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 หลัก 10 ครับนำเลข 5 มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ครับ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 4 ตัวเช่นเดิมครับ 1 2 6 7 ครับ 1 2 6 7 หลักหน่วยครับ จากการนำเลข 6 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยหวยฮานอยพิเศษครับ ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณครับ 2 3 7 8 ครับ 2 3 7 8 นะครับ นี่คือเลขเด่นหลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วยหวยฮานอยพิเศษ ซึ่งทำการออกรอบ 17:15 น.ถึง 17:30 น.ครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวบนนะครับ หลัก 10 4 ตัว 1 2 6 7 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 2 3 7 8 ครับ จะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ 1 วางหลัก 10 ครับ จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 1 2 1 3 1 7 1 8 2 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวจะได้ 2 2 2 3 2 7 2 8 6 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 6 2 6 3 6 7 6 8 7 วางหลัก 10 จับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัวนะครับ จะได้ 7 2 7 3 7 7 7 8 ครับ ทั้งหมดในกลุ่มนี้ครับ 16 ชุดนะครับ 16 ชุดเป็นชุดเต็มที่ยังไม่ตัดครับ ส่วนชุดที่ผมจะสรุปตัดให้สมาชิกดูเป็นแนวทางครับ มาดูด้านตำแหน่งหลัก 10 ครับ หลัก 10 4 ตัว 1 2 6 7 ครับ เน้นไปที่เลข 2 ครับ เน้นไปที่เลข 7 ครับ ดึงเลข 2 เลข 7 วางหลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 2 3 7 8 ครับ 2 3 7 8 เน้นไปที่เลข 3 ครับ เน้นไปที่เลข 8 ครับ ดึง 3 กับ 8 วางหลักหน่วยครับ ผมจะนำหลัก 12 ตัว 2 กับ 7 นะครับ มาจับคู่กับหลักหน่วย 2 ตัวนะครับ 3 กับ 8 จะได้ชุดเด่นนะครับ จาก 16 ชุดนะครับ ก็จะเหลือชุดเด่นอยู่ที่ 4 ชุดครับ ในชุดเด่น 4 ชุดก็มี 2 3 2 8 7 3 7 8 ครับ 2 3 2 8 7 3 และ 7 8 ครับ นี่คือเลขเด่น 2 ตัวบนหวยฮานอยพิเศษครับ ส่วนในชุด 3 ตัวบนครับ มาดูด้านตำแหน่งหลักร้อยครับ หลักร้อย 4 ตัวครับ 1 2 6 7 ครับ เน้นไปที่เลข 1 ครับ เน้นไปที่เลข 6 ครับ ดึงเลข 1 เลข 6 วางหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 2 3 2 8 7 3 7 8 4 ชุดครับ จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยพิเศษดังนี้ครับ ในชุด 3 ตัวบนครับ 1 วางหลักร้อย จับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับ จะได้ 1 2 3 1 2 8 1 7 3 1 7 8 ครับ 6 วางหลักร้อยครับ จับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับ จะได้ 6 2 3 6 2 8 6 7 3 6 7 8 ครับ ทั้งหมดในกลุ่มนี้ 8 ชุดนะครับ เป็นชุดเด่น เลขท้าย 3 ตัวบนนะครับหวยฮานอยพิเศษครับ นี่คือข้อมูลแนวทางครับ ใน 8 ชุดนี้ผมสรุปชุดเด่นความน่าจะเป็นนะครับ ให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับ ในชุดเด่นครับ ใน 8 ชุดชุดเด่นผมเน้นไปที่ 6 7 8 ครับ ไปที่ 6 7 8 เป็นชุดเด่น 3 ตัวครับ 6 7 8 ครับ ส่วนชุดรองครับ ในชุดรองไปที่ 6 2 8 ครับ 6 รอง 2 8 ครับ ชุดรองครับ นี่คือชุดเด่นและชุดรอง เลขท้าย 3 ตัวบนนะครับ เลขท้าย 3 ตัวของหวยฮานอยพิเศษนะครับ นี่คือข้อมูลแนวทางครับ ในชุดเด่นและชุดรองครับ ในชุดเด่นเน้นไปที่ 6 7 8 ครับ รองไปที่ 6 2 8 ครับ ส่วนในชุด 2 ตัวบนครับ เด่นไปที่ 78 ครับ เด่นไปที่ 78 รองไปที่ 28 ครับ ก็ต้องมาลุ้นกันครับ จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ นี่คือข้อมูล แนวทางเลขท้าย 3 ตัวและ 2 ตัวบนหวยฮานอยพิเศษนะครับ สรุปชุดเด่นนะครับทั้งหมดครับ10จากเลขเด่น 8 ชุดนะครับ สรุปชุดเด่น 3 ตัวบนครับเน้นไปที่ 678 ครับรองไปที่ 628 ครับจะเป็น 678 หรือจะเป็น 628 ครับส่วนชุด 2 ตัวเด่นครับเน้นที่ 78 รองไปที่ 28 ครับนี่คือข้อมูลเลขเด่น 3 ตัวและ 2 ตัวบนหวยฮานอยพิเศษงวดประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2564 ครับ มาดูเลขเด่นชุด 2 ตัวล่างกันต่อครับการคำนวณสูตร 2 ตัวล่างงวดล่าสุดนะครับหวยฮานอยเลขท้าย 2 ตัวล่าง หวยฮานอยพิเศษออก 55 ครับหลัก 10 คือ 5 หลักหน่วยคือ 5 ครับ ผมนำเลข 5 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ครับได้เลขเด่น 4 ตัวครับ 2570 ครับ 2570 หลักหน่วยเช่นเดียวครับนำเลข 5 คำนวณหาเลขประจำหลักหน่วยและเลขจะสู่คำนวณ 4 ตัวครับ 1560 ครับ 1560 นะครับ หลัก 10 2 4 ตัวครับ 2570 ครับ 2570 เน้นไปที่ เลข 2 ครับเน้นไปที่เลข 7 ครับดึงเลข 2 เลข 7 วางหลัก 10 ครับหลักหน่วย 4 ตัวครับ 1560 ครับ 1560 เน้นไปที่เลข 1 ครับเน้นที่เลข 6 ครับผมจะนำเลข 2 กับ 7 จับคู่กับหลักหน่วย 1 กับ 6 จะได้ชุด 2 ตัว ล่างดังนี้ครับในชุด 2 ตัวล่างครับมี 21 26 71 76 ครับ 21 26 71 และ 76 นะครับนี่คือ ชุดเด่น 2 ตัวล่างครับส่วนชุดเน้นครับใน 2 ตัวล่างชุดเน้นครับ เน้นนะครับผมเด่นชุดเด่นเน้นไปที่นะครับ76ครับ เน้นไปที่76ครับชุดเด่นครับ76ชุดรองไปที่26ครับในจำนวน4ชุดครับเด่น76ครับรอง26ครับนี่คือเลขเด่น2ตัวล่างหวยฮานอยพิเศษครับส่วนเลขตัวเดียวครับเลขวิ่งครับเลขวิ่งนะครับเด่นบนครับเน้นไปที่เลข7ครับเด่นล่างเน้นไปที่เลข6ครับ มาลุ้นครับจะเป็นเลข7หรือไม่ครับจะเป็นเลข7หรือจะเป็นเลข6หรือไม่นี่คือข้อมูลแนวทางนะครับแนวทางหวยฮานอยพิเศษที่ผมได้สรุป เลขเด่นนะครับจากสูตรคำนวณให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นแนวทางเลขสูตรที่คำนวณตามสถิติเท่านั้นนะครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมารอลุ้นกันในงวดวันที่ 14 สิงหาคม 2564 ครับ ขอบคุณสมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยพิเศษงวดประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2564 นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกสูตรหวยบนดินทุกท่านนะครับโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยพิเศษงวดประจำวันที่ 14 สิงหาคม 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ